เราทุกคนมีพลังวิเศษอยู่ในตัว พลังนั้นคือพลังแห่งการขอบคุณ เราสามารถปลุกพลังวิเศษนี้ให้ทำงานในทุกๆเช้า เพื่อให้เรามีวันที่ดี และมีพลังในการใช้ชีวิต ให้เราพบเจอความโชคดีตลอดเวลา ฟังคลิปนี้ทุกวัน เมื่อคุณตื่นนอน ตอนเช้า ขอบคุณที่สิ่งที่อยู่รอบตัว ขอบคุณด้วยความอ่อนโยน จริงใจ ขอบคุณด้วยความรู้สึกสำนึกรู้คุณ และจินตนาการถึงสิ่งเหล่านี้ แล้วทุกวันจะเป็นวันแสนวิเศษสำหรับคุณ ขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสและเบิกบาน ขอบคุณสติสัมปชัญญะของฉันที่ครบสมบูรณ์ พร้อมรับวันใหม่ ขอบคุณที่นอนของฉัน เป็นที่นอนที่นุ่มสบาย ทำให้ฉันนอนหลับพักผ่อนได้สนิทตลอดคืน และตื่นด้วยความสดชื่น พร้อมเริ่มต้นวันใหม่ ที่สวยงามในทุกๆวัน ขอบคุณลมหายใจของฉันที่มีค่า ขอบคุณอวัยวะที่ทุกส่วนในร่างกายที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ฉันใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ขอบคุณพ่อ แม่ที่ให้ชีวิตที่ทรงพลัง อบรม เลี้ยงดู สั่งสอนให้ฉันเป็นคนดี และมีชีวิตที่ดีจนถึงวันนี้ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายฉัน ที่เจริญเติบโต ซ่อมแซมร่างกายให้ฉันปกติ และทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกๆวัน ขอบคุณดวงตาของฉัน ทำให้ฉันมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่สวยงามบนโลกใบนี้ได้อย่างชัดเจน ทำให้ฉันมองเห็นโอกาสดีๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขอบคุณหูของฉันที่รับฟังเสียงและเรื่องราวที่ดี มีคุณค่า และจากภายในและภายนอก ขอบคุณจมูกของฉันที่รับรู้ถึงกลิ่นที่ดี และสูดลมหายใจเข้าสู่ร่างกายได้อย่างสมบูรณ์ ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สิ่งดีๆ มีสัจจะวาจา และนำพาให้ชีวิตของฉันพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณมือทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันหยิบจับสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี และทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉัน ที่แข็งแรง มั่นคง ช่วยพาให้ฉันไปได้ทุกๆที่ ที่ฉันอยากไป ที่ฉันต้องการ ขอบคุณหัวใจของฉัน ที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทุกส่วนทั้งร่างกาย ทำให้ฉันตื่นมาได้อย่างดีเยี่ยมในทุกๆวัน ขอบคุณสมองของฉันที่เป็นสมองเงินล้าน เป็นสมองอัจฉริยะ คิดสร้างสรรค์งานต่างๆได้อย่างมหัศจรรย์ ขอบคุณ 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 ขอบคุณบ้านของฉัน เป็นบ้านที่อบอุ่น ปกป้องคุ้มครองให้ความสงบร่มเย็น ขอบคุณห้องน้ำที่สะอาด หอมสดชื่น ขอบคุณไฟฟ้า น้ำประปา ที่เปิดใช้ได้ตลอดเวลา ดุจดังเนรมิต ขอบคุณชีวิตของฉัน ที่เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ทำให้ฉันมีชีวิตที่แสนสบาย และได้ครบบริบูรณ์ ขอบคุณต้นไม้ทุกต้นที่มอบอากาศดีๆ ให้ฉันได้หายใจได้อย่างเต็มปอด ขอบคุณลูก ขอบคุณภรรยา ขอบคุณสามีที่ทำหน้าที่เป็นของตัวเองได้อย่างดี ขอบคุณที่คอยดูแล เอาใจใส่มอบความรัก ความห่วงใยให้ฉัน ในทุกๆวัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณหน้าที่การงานของฉัน ที่ทำให้ฉันได้ใช้ความรู้ ความสามารถ และทำงานได้อย่างสำเร็จตามเป้าหมายได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณเงินทุกบาท ทุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันในทุกวันอย่างสายน้ำ ทำให้ฉันมีเงินใช้ตลอดเวลา ขอบคุณโทรศัพท์ของฉัน ที่ทำงานได้อย่างไหลลื่น ทำให้ฉันได้รับเงินแสน เงินล้านจากการใช้มือถือเครื่องนี้ ขอบคุณรถของฉันที่ใช้งานได้เป็นอย่างดี แอร์เย็นฉ่ำ นั่งสบาย พาฉันไปทุกที่ด้วยความรวดเร็วและปลอดภัย ขอบคุณวันอันแสนวิเศษ ที่ทำให้ฉันได้รับความโชคดี จากพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณที่วันนี้เงินทองไหลมาเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง ขอบคุณวันนี้ที่ธุรกิจการงานของฉันประสบความสำเร็จลุล่วงด้วยดี และเจริญรุ่งเรืองขึ้นอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณฐานะการเงินของฉันที่มั่งคั่งร่ำรวยตลอดชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์และยอดเยี่ยม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรัก ความเมตตาจากจักรวาล และคนรอบข้างในทุกลมหายใจ ขอบคุณที่ฉันมีความเบิกบานตลอดทั้งวัน และมีความสุขทุกวินาทีของชีวิต ขอบคุณที่ฉันได้รับพรสวรรค์อันมีค่าและนำออกมาแบ่งปัน ช่วยเหลือให้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณที่ได้สร้างความสุขและรอยยิ้มให้ทุกคน ให้ตัวเองและคนรอบข้าง และทำประโยชน์ให้กับตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณความมั่งคั่งและเหลือเฟือที่จักรวาลส่งมาให้ฉันตลอดชีวิต ขอบคุณกัลยาณมิตรรอบตัวของฉันที่มอบความรัก ความเมตตา และความปรารถนาดีต่อฉันในทุกๆวัน ขอบคุณทุกความโชคดีที่ฉันได้รับในทุกวันอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณพลังแห่งความรักอันบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในตัวฉันเสมอมา และจะอยู่ตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ